ฮัลโหล ตอนนี้ก็ถึงที่สนามบินคันไซ
ไซ
Airport นะคะ กำลังจะขึ้นรอขึ้นรถไฟไปเข้าเมืองโอซาก้าใช่
ใช่
จะกลับโรงแรมเพื่อไปเช็คอินก่อน ตอนนี้ก็รอรถที่เป็นขบวนของเรา ตอนนี้เราเป็น เอ่อ อะไรนะ เป็น express ที่ไปลงสถานีหนึ่ง
เทงไกชายา
อ่าสักอย่างแต่ว่าอันนี้ก็คือราคา หนึ่งพันห้าร้อย เยนก็คือมี
เป็น super seat
เป็น super seat ก็คือ book ที่นั่งแล้วก็เป็นที่นั่งที่มีที่วาง อ่า
เป็นหัวจรวด
ใช่เป็นหรูหรา นี่คือรถไฟของเรา อุ้ยนั่งสบายด้วยหลับแน่มึง
ตามไป
นี่ seat หกของเรา เอ้ย car number หก
อ๋อหัวขบวนเลย
ว้าว
โอ้ถ้าเป็น
นะคะ เข้าไปแล้ว มันก็จะมีที่น่าจะเป็นที่วางหรือเปล่าอ๋อมีที่วางตรงนี้นะคะ แล้วเราก็มีที่วางแล้วก็มีที่ล็อกด้วย แล้วเราก็ เอ่อ seat สิบสองกับ seat สิบสามได้นั่งแบบสบายๆสักที
จะมีเทรนะ
อ่า
ว่าเผื่อซื้ออาหารมากินได้บลาบลาบลาฟรี
ใช่
Wi-Fi นะ
มี Wi-Fi สี่สิบนาที ลงแล้ว ตอนนี้พี่แนทกำลังคุยกับเจ้าหน้าที่นะคะ เพื่อเราจะลองทำดูว่ามี Express Pass สำหรับ เอ่อ ไม่ใช่ Express Pass เป็น Osaka Wild Card อะไรเงี้ยค่ะ ของปีที่สำหรับใช้แบบเดินทางภายในโอซาก้าเนี่ย ก็เลยลองคุยดูแต่ว่าอันนี้ก็คือเขาพูดภาษาอังกฤษไม่ได้ก็ต้องใช้ translator กันนะ เราใช้วิธีการ translator คนนี้พิมพ์ คนนั้นพูด
It's only transportation is more reasonable. If it's the only transport.
Yeah, it's yeah. Station station number โอเค
ใช่ สิบเจ็ด นิปปอนบาชิ
สองสามศูนย์นะ
ใช่ นิปปอนบาชิสิบเจ็ดดิ
อ๋อ
สองคนนะอ่ะแล้วมันเป็นคนเดียวเหรอ สอง ไม่ได้
แวะก่อน
สองสอง
อ่า
โอเค แล้วได้การ์ดนี้นะคะ แล้วก็ต้องไปอันนี้อีก
ใช่นี้เหรอวันพันเยนเหรอ
คือแล้วกดใหม่อ่ะกูเนียนละ
เออ
เค เคสิบเจ็ด สองคน เคสิบเจ็ด ทัด
นี่คือ
ทัดออก
มีคนซื้อก็ ได้
โอ้ สองใบได้แล้ว นิปปอนบาชีอันนี้ปะ
เอออยู่ที่นี่ทะลุเลย
นี่ถ่ายวิดีโออยู่
ซูมซูมไหม
ถ่ายวิดีโออยู่ ออกจากสถานีแล้ว แล้วก็เรากำลังจะเดิน
โตโทคุ
ไม่ใช่โนมุริ นินิชิมบาชิ
เออนี่ชิมบัส
อ่า แล้วก็กำลังจะเดินไปเพื่อจะกินข้าวนะคะ แต่ตอนนี้หาทางออกไม่เจอ มี มีอันนี้ด้วย อู้อันนี้ถ้าเราถ้าเราเดินมาตอนนั้นอะ
นี่เจ็ดร้อยแปดสิบเองนะ
ก็ไม่ อุ้ยน่าสนไหม น่ารักไหม น่ารักมากเลย ดูดิ ปุยปุยแต่นี่หนาวหนาวแล้วใส่อย่างเงี้ยนอนโอ้ฟิน โอ้ สนุกดี นี่ก็จะแบบเป็นคริสต์มาสแล้วนะ มันก็จะมีประดับประดาด้วยคริสต์มาส เขาชิดขวามาเลยเนาะ ว้าว
ดองกี้
ดองกี้ หรอ จริงปะ ว้าว เราขึ้นมาถึงตรงไหนแล้วเนี่ย นี่เราอยู่ตรงไหนของโลก เฮ้ย ใช่แล้วที่รัก เนี่ยแหละ ตรงเนี้ยแหละ แล้วเราเดินทะลุอ่ะ มันไปถึง มันไปถึงบ้านเราได้เลยนะ
ถึงบ้านเลยเหรอ
ใช่ถึงบ้านเราเลย
ถึงบ้านมาแล้วเหรอ
เดิน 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 ระวังรถจักรยานด้วย อุ้ยที่รักมันเต็มเลยอ่ะ ว้าว อุ้ยน่ากินไปหมดเลยอ่ะที่รักหนูกินอันนี้
ไม่มีคนกินเลยเหรอ
ไม่มีคนกิน เราอยากกินอะไรอุ่นๆอ่ะ อยากกินชาบูอ่ะ นี่มันอยู่ตรงนี้นะ ชั้นสี่นะ
แต่มันดูดีมากเลย
ก็จะมีเป็นห้องส่วนตัวนะคะ เขาก็เราได้ห้องริมสุดเลย เพราะว่าเราไม่ได้จองมา นี่เป็นร้านที่เราได้รีวิวแบบอ่านรีวิวมาเยอะมากนะคะ มันจะเป็นหนึ่งในอันที่เราทำแผนที่ไว้นะคะ เดี๋ยวเราจะแชร์แผนที่ให้ทุกคนด้วยนะ โอเค thank you so much
ทำไป
กินกันกินกัน
กินกัน
แต่เนื้อมันคือสวยนะ
หรอ
อืม ผักอร่อยถั่วงอกอร่อย
อืม
อืมนุ่ม
อืม ได้
อืม
อืม
หอม
โอ้ น้ำมันลง น้ำมันหล่นไปไหนเนี่ย
ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนคะ
อยู่ที่
เอ่อ นี่อะไรวะโดทงบุรี แต่ว่าเรากำลังหาร้านรองเท้าเพราะว่าจำเจ็บเท้ามาก แต่ตอนนี้คือ จำไม่รู้ว่าร้านมันอยู่ไหน
น่าจะใกล้ถึงแล้ว
เราจะซื้อทันร้านปิดหรือไม่ ประเด็นคือเราจะหาร้านก่อนปิดได้หรือไม่ เจอแล้ว เขาบอกว่าเป็นช็อปใหญ่ที่สุดนะ ไปดูกัน
ที่สุดในย่านนี้
ขึ้นไปดูข้างบนก็ได้ค่ะ อันนี้มันไนกี้อาดิดาสมัน อ๋อ อันนี้ออนี้ อันนี้ออนี้ อันนี้ New Balance เราได้คู่นี้นะ ได้คู่นี้แหละ เราจะไว้ไปเที่ยวแล้ว ไม่ไหวแล้ว อยากจะใส่ตอนนี้เลย